นี่คือ POCO X3 GT รุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ที่ณเดชสั่งมาจาก Lazada ต้องบอกว่าสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ ซึ่งในระบบบอกว่าเริ่มจัดส่งสินค้าวันที่ สิบแปด โอเค รอได้ณเดชเพิ่งได้รับของได้รับพัสดุอันนี้นะครับ วันที่ สามสิบ สิงหาคม ก็คือวันที่ถ่ายคลิปนี้เอง โอเค ตอนนี้ของมาถึงแล้วนะครับ นี่สั่งจาก Lazada ถ้าเราสั่งจาก Lazada Mall โดยตรงนะครับ กล่องที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้ ครั้งนี้โชคดีมากเลยนะครับ กล่องสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ ว่าของที่ได้จะตรงตามรุ่นที่เราสั่งมาหรือเปล่า แกะพร้อมกันเลยนะครับ ซื้อเอง รีวิวเอง นี่ ที่ณเดชสั่งมาจะไม่ได้หูฟัง เจ บี แอล แถมมานะครับ เพราะว่าสั่งไม่ทัน <laughs> สั่งไม่ทันวันที่แปด โอเค นี่ ใหม่กริบเลยนะครับ มีสติกเกอร์ตาครุฑของกสทช.เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ สีที่ณเดชสั่งมาคือสีดำนะครับ Stargate Black แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก โอเค แกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ โปโก้ เข็มจิ้มซิมนะครับ มีสติกเกอร์นะครับ ให้เราเอาไปติดเล่น เป็นโลโก้ เป็นแบรนด์โปโก้นะครับ มี Quick Start Guide นะครับ มี Safety Information มี Warranty Card นะครับ เขียนว่า ยู เอส บี Type C to สามจุดห้า มิลนะครับ นี่ มีตัวนี้นะครับ แถมมาตัวแปลงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่มีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า ต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้ ส่วนใหญ่นะเดจะเรียกว่าหางหนูนะครับ อันนี้ดีจำเป็นต้องมีนะครับ ดีมากที่แถมมา แล้วก็มีเคสซิลิโคนนะครับ เคสซิลิโคนก็จะเป็นแบบใสนะครับ เคสดูค่อนข้างที่จะหนานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ใช้ MediaTek Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Turbo Charging นะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Dynamic Switch Dot Display ใช้ Corning Gorilla Glass Victus นะครับ กล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้อง สาม ตัวนะครับ ระบบเสียง Dolby Atmos สาย ยู เอส บี Type C นะครับ สำหรับความยาวของสายจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ เมื่อกี้ณเดชน์ไปวัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อะแดปเตอร์หัวกลมนะครับ จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ข้างในช่องเสียบสายเป็นสีส้มนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ อืมสวยเลยนะครับ นี่ ตัวนี้มีฟิล์มกันรอยติดมาให้จากโรงงานนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว โมดูลกล้องดูหนาไปนิดนึงนะครับ ที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ก็ใช้เป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องจะมีช่องถาดใส่ซิมนะครับ ช่องใส่ซิมขนาดนาโนซิมรองรับ ห้าจี ทั้งสองซิมนะครับ ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะมี ไอ อาร์ Blaster หรือ Infrared นะครับ มีลำโพงนะครับ แล้วก็ไมค์ตัดเสียง ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีลำโพง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C แล้วก็ช่องไมค์นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด สามจุดห้า นะครับ แต่เขาก็มีอุปกรณ์ในการแปลงสัญญาณแถมมาให้นะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับ กล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีกล้องเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ตรงนี้ก็เป็นไฟแฟลช ตัวเครื่องไม่หนามากนะครับ ความหนาของตัวเครื่อง แปดจุดเก้า มิลนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัม ตัวนี้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ โห <laughs> เอาเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบใส่เคสดูนะครับ ตรงมุมของเคสก็จะมีขอบงุ้มเข้ามานะครับ งุ้มเข้ามาทั้งสี่ด้านนะครับ ในส่วนนี้ก็ช่วยป้องกันได้พอสมควร หลังจากที่เราใส่เคสซิลิโคนแล้วนะครับ ตัวเลนส์กล้องก็จะพอดีกับขอบเลย อันนี้เวลาที่เราวางกับพื้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ มี ยู ไอ สิบสองจุดห้า เลือกภาษานะครับ โอ้โห ทัชนี่ลื่นมากนะครับ เราเลือกภาษาไทยไปเลยนะ Wi-Fi ของรุ่นนี้นะครับ รองรับสัญญาณอยู่ สอง คลื่น ก็คือคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ โอ้ ยู ไอ เป็นแบบนี้แล้วนะครับ มาดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เวอร์ชัน MIUI สิบสองจุดห้าจุดสอง นะครับ ชื่อรุ่น POCO X3 GT พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตอนนี้ถูกใช้งานไป ยี่สิบสามจุดสี่ กิกนะครับ จาก สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็ใช้ไปตามนี้นะครับ อืม ทัชโอเคอยู่นะ ตอนนี้เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ โอเค เข้าเร็วอยู่ ทำอะไรได้มั่ง มาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้กันนะครับ สำหรับคะแนนที่ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ คะแนน ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ คะแนน จี พี ยู จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน นะครับ คะแนน Memory อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็มีบอกว่าเป็น ยู เอฟ เอส สาม ด้วยนะครับ ในส่วนของ ยู เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน คะแนนถือว่าสูงเลยนะครับ มาดูในส่วนของ Multi-Touch ตัวนี้ทัชสิบจุดนะครับ สำหรับเซ็นเซอร์ของตัวเครื่องก็จะมีมาให้ครบเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Accelerometer Light Sensor เข็มทิศ Proximity Sensor Gyroscope Sound Sensor Magnetic Sensor มาดูที่ Accelerometer Sensor นะครับ Light Sensor เข็มทิศ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ ตัวนี้ Security Level เป็น แอล หนึ่ง นะครับ ก็สามารถดู Netflix ที่ความละเอียดแบบ เอช ดี ขึ้นไปได้นะครับ สำหรับอัตราการรีเฟรชหน้าจอ ณเดชจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์แอปออกทั้งหมด ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอปอะไรค้างไว้นะครับ การเชื่อมต่อถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ดู smooth นะครับ สำหรับ Facebook Instagram โหลดเราเข้ามาเลยนะครับเนี่ย TikTok มีให้เปิดสองหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้แอปไม่รองรับ น่าจะเป็น YouTube นะ โอเค YouTube เดี๋ยวเราลองเปิดสองหน้าจอดู เปิดนะสองหน้าจอกับ Facebook มาดูที่ YouTube นะครับ สามารถเปิดความละเอียดได้สูงสุดก็คือไฟล์ สี่ เค แบบ หกสิบ frame rate เอส ดี อาร์ นะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้แบบไหลลื่นเลยนะครับ มาทดสอบเกี่ยวกับลำโพงนะครับ เมื่อกี้ลำโพงซ้ายนะครับ ตอนนี้ลำโพงขวา เดี๋ยวลองสลับด้านดูนะครับ อืม สวิตช์ลำโพงให้นะครับ ตอนนี้ลำโพงซ้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ลำโพงซ้ายย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Poco อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ลำโพงสามารถสวิตช์อัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้แบบนี้นะครับ
Blackpink in your area. 비 없는 테스트 매번 속더라도 yes. 딱한 감정의 노예 얼어 죽을 사랑해. 누가 you are 두 눈에 피눈물 흐르게 된다면 so sorry. Let's kill this love.
ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ ต้องบอกว่าเสียงดังนะครับ เสียงดังชัดเจน เสียงแน่นนะครับ แล้วก็มิติเสียงณเดให้อยู่ในขั้นที่ดีเลยนะครับ อันนี้ณเดชอบเลยนะ ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ เวลาเปิดนี่ คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบเหมือนที่ณเดชอบนะครับ เรามาทดสอบในส่วนของเรื่องเกมกันบ้างนะครับ อันนี้เรามาทดสอบกันเรื่องเกมกันเลยดีกว่า สำหรับเกม อาร์ โอ วี นะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ มีให้เปิดโหมด frame rate สูงนะครับ เปิดเงาเมฆได้ สามารถปรับสูงสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับ
You have been Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ultimate. I've got you now. Your team has destroyed a tower. Shut down.
Double kill. An enemy has been defeated. Double kill. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
มาดูที่เกม Free Fire นะครับ ทัชดีด้วยนะ ดูสิ มาดูในส่วนของการแสดงผล ในส่วนของเกม Free Fire แน่นอนว่าสามารถปรับได้สูงสุดนะครับ แล้วก็ตอนที่ณเดชน์ได้ทดสอบเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบไหลลื่นแบบสบายๆเลยนะครับ มาที่เกม พับ จี นะครับ สำหรับเกม พับ จี นะครับ สามารถปรับได้สูงสุดก็คือ เอส ดี อาร์ เอส ดี นะครับ
Marked a location.
มาที่เกม Call of Duty Mobile นะครับ สำหรับกราฟิกนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดก็คือ Very High นะครับ ถ้าเราเลือกกราฟิก Very High Frame Rate จะเลือกได้ Very High เท่านั้นนะครับ
Enemy down. Engaging the enemy. I'm down. Sight. Enemy down. Get down! Sniper! Headshot. Changing mag. Cover Need backup! Target down! Let's go, let's go! Enemy in sight! Need backup! Look at me! Target down! Enemy in sight! Get down! Sniper! Sniper! Reloading! Cover me! Enemy down!
U A V online. Friendly hunter killer drone deployed.
Get sniper! Need backup!
เกมฟุตบอลเพส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของกราฟิกณเดชจะปรับไว้ที่ High นะครับ แล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ สำหรับเกม Ragnarok X Next Generation สำหรับกราฟิกนะครับณเดชจะตั้งไว้สูงสุดทุกอย่างของตัวเกมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบ เค วี เอ็ม กันนะครับ ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับก็มาดูคร่าวๆนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็มี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ มีระบบกันสั่นนะครับ ถ้าเราเปิดระบบกันสั่นนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ปรับไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดวิดีโอแล้วก็เปิดโหมดฟุ้งฟิ้งไปด้วย หรือ bokeh ไปด้วยนะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ จะไม่สามารถปรับอย่างอื่นได้ การถ่ายวิดีโอก็จะมีโหมดภาพยนตร์นะครับ โหมดภาพยนตร์ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีแถบดำให้เราแบบนี้นะครับ อัตราส่วนของรูปถ่ายนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ระดับก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือแบบนี้นะครับ ขนาด สามต่อสี่ ขนาด เก้าต่อสิบหก นะครับ แล้วก็แบบ full นะครับ ก็คือแบบเต็มหน้าจอ เต็มตั้งแต่ขอบบนถึงขอบล่างเลยนะครับ ในส่วนของการถ่ายรูปภาพนะครับ ก็จะมีกรอบแบบภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของเรื่องกล้องก็คร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ Green Apple Online นะครับ ณเดชน์อยากให้ทุกคนช่วยกันกดตรงนี้กดติดตาม แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เวลามีข่าวสารหรือว่าเวลาที่ณเดชน์ลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทุกคนได้ทราบนะครับ ว่าตอนนี้ได้ทำการลงคลิปใหม่แล้ว แล้วก็ถ้าชอบคลิปไหนนะครับ กดถูกใจแบบนี้ให้ณเดชน์ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ